โปรตีนสรุปกินแบบไหนดีที่สุด วันนี้ไปหาคำตอบพร้อมๆกันแบบอัปเดตล่าสุดกันเลยครับ
Fit by Phil สรุปทุกเรื่องสุขภาพให้เข้าใจง่ายและนำไปใช้ได้จริง KODmindset Framework for New You
สวัสดีครับนะครับสวัสดีนะครับทุกคนเลยนะครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับฟิลนะครับ Channel KODmindset นะครับก็อยู่กับรายการ Fit by Phil เช่นเคยนะครับ วันนี้ฟิลชวนทุกคนนะครับมาไขข้อข้องใจกันเนาะเป็นเป็นสิ่งที่ฟิลเชื่อว่าเป็นปัญหาของใครหลายๆคนเลยในตอนนี้ก็คือการที่ ในตอนนี้เราอยากเพิ่มภูมิต้านทานเนาะปัจจัยหนึ่งเลยที่จะช่วยเรื่องของภูมิต้านทานคือการทานโปรตีนให้เพียงพอเพราะว่าโปรตีนอย่างที่ใครที่อ่านบทความในในเว็บไซต์ต่างๆนานาเนี่ยเราก็จะรู้ว่าโปรตีนเป็นสารตั้งต้นเนาะของการสร้างกรดอะมิโนต่างๆที่ใช้งานในร่างกายนะครับวันนี้เราจะเลือกโปรตีนแบบไหนนะครับแล้วโปรตีนแบบไหนที่จะเหมาะกับเรานะครับฟิลอาจจะไม่ได้ มาชี้ให้กระจ่างเพราะจริงๆแล้วฟิลก็เชื่อว่าถ้าเรา search ในไม่ว่าจะเป็น Google หรือ YouTube นะเราก็จะเจอโอ้โหมีทั้งคุณหมอมีทั้งนักโภชนาการเนี่ยมาอธิบายเรื่องโปรตีนกันมากมายแล้วแต่วันนี้ฟิลชวนทุกคนมา เทียบกันว่าวันนี้ถ้าเราจะทานโปรตีนทานยังไงให้ชะลอวัยทานยังไงให้มีผลเสียต่อร่างกายน้อยที่สุดเนาะแล้วเรามีความสุขนะใช้ชีวิตกันยืนยาวด้วยนะครับเนาะวันนี้ฟิลก็ชวนทุกคนนะครับมาสรุปกันนะในเรื่องของการทานโปรตีนนะครับฟิลเองก็แนะนำตัวก็ก็เป็นอดีตนักออกแบบนะปัจจุบันก็เป็นนักธุรกิจครับแล้วก็นะครับไปเรียนท่านทาง personal trainer นะครับแล้วก็ nutrition anti aging นะครับเพราะว่าเป็นคนที่รักในเรื่องสุขภาพมากๆแล้วก็ยังเป็นนักวิ่งมาราธอนด้วยนะครับ นะแล้วก็รักในการทำ ไอ เอฟ ด้วยนะครับหลายอย่างมากนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ยฟิลก็จะให้ความรู้กับสำหรับคนที่ต้องการลดน้ำหนักปรับโภชนาการอยู่เบื้องต้นนะครับฟิลไม่ใช่หมอเนาะแต่ฟิลขอเป็นห่วงทุกๆคน นะครับฟิลเองก็อยากจะทำคลิปนี้ครับเพื่อเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะแก่ทุกๆคนเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับฟิลชวนทุกคนมา มามาดูในเรื่องของข้อมูลที่น่าสนใจนะครับไม่รู้ว่าใครเคยดูซีรีส์นี้ไหมนะครับอ่ามันชื่อว่าซีรีส์นะครับ The Game Changer นะครับอ่าซีรีส์นี้เนี่ย on air บน Netflix นะครับมาประมาณสัก สามสี่ ปีแล้วนะครับแล้วเป็นซีรีส์หนึ่งที่ฟิลเผอิญฟิลเพิ่งได้ดูได้ไม่นานนะครับพอดีมีน้องที่รู้จักกันเนี่ยนะครับสนิทกันเนี่ยเพิ่งส่งมาให้ดูแล้วน่าสนใจมากมันคำว่า Game Changer ของเขาก็คือการที่ จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์ จำเป็นต้องกินพืชครับ นะครับมนุษย์คู่ควรกับพืชมากกว่าเนื้อสัตว์นะครับ ในสิ่งที่ในซีรีส์นี้บอกนะครับซึ่ง อ่าหลายๆคนเนี่ยถ้าใครอยากจะไปตามหาข้อมูลเพิ่มเติมนะก็สามารถไปดูที่ซีรีส์ The Game Changer ได้นะครับตอนนี้ก็รู้สึก search YouTube ก็ขึ้นมาแล้วนะครับแต่ในซีรีส์นี้เขาจะบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เราเนี่ย กินพืชมีข้อดีกว่ากินสัตว์นะครับมากมายนะนะนานาประการนะครับอย่างที่บอกว่าเราเรายังเข้าใจกันมานานครับว่า เวลานึกถึงการทานโปรตีนต้องกินอะไรครับอกไก่ไข่ต้มหมู เห็ดเป็ดไก่ใช่ไหมครับคือ เราจะนึกถึงในฝั่งของ Animal โปรตีนอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ย ในปัจจุบันนี้นะครับเรื่องของวีแกนเรื่องของ plant based เป็นสิ่งที่มาแรงมากในซีรีส์นี้ก็จะไขข้อข้องใจนะวันนี้ฟิลก็ยกประเด็นตรงนี้มาสรุปนะครับแล้วก็ทิ้งท้ายด้วยกันนะครับ อ่ะทีนี้เราไปดูกันเลยครับว่า ในซีรีส์นี้เนี่ยเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เวลาเราทานทั้งโปรตีนพืชและโปรตีนสัตว์เนี่ยมามันมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับแต่ว่าเท่าที่ฟังเนี่ยในซีรีส์นี้ก็จะออกไปทางอ่า นะครับโจมตีโปรตีนจากสัตว์ไปค่อนข้างเยอะนะแน่นอนครับเพราะว่ามันคือ the game changer เขาพยายามอยากให้คนเนี่ยนะครับได้เปลี่ยน mindset เนาะในเรื่องของการเลือกทานโปรตีนนะครับนะฟิลฟิลเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าจริงๆแล้วการทานโปรตีนเพื่อสุขภาพดีสูงสุดควรจะทานโปรตีนสมดุลนะครับทั้งสองแบบนะไม่ว่าจะเป็นการทานโปรตีนจากพืชและสัตว์เนาะแต่ในซีรีส์นี้เนี่ยเขาพูดถึงโปรตีนจากสัตว์เนาะว่ามันมันมีผลกระทบต่อร่างกายมากมายมากกว่าพืชนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ นะครับสารนะครับอ่า ที เอ็ม เอ โอ นะครับที่นะครับทำทำปฏิกิริยาเนาะกับ เรื่องของอ่าระบบนิเวศในลำไส้นะครับแล้วก็นะครับยังมีอะไรครับเขายกตัวอย่างให้ดูเป็นอินโฟกราฟิกในซีรีส์นะครับ ว่า one hamburger นะครับแฮมเบอร์เกอร์หนึ่งชิ้นเนี่ยนะครับสามารถทำให้คุณเนี่ยครับเพิ่มอัตราการอักเสบนะครับหรือหรือเราเรียกว่า inflammation เนี่ย ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราเปลี่ยนอาหาร junk food เนี่ยเป็นอาหารที่มีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับก็จะช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยนะครับอักเสบน้อยลงพออักเสบน้อยลงเราก็จะเสื่อมน้อยลงพอเสื่อมน้อยลงเราก็จะชะลอวัยมากขึ้นก็คือแก่ช้าลงนั่นเองนะครับทีนี้มันมันนี่มันมีวิดีโอนะครับที่ฟิล cap บางส่วนนะครับไม่ใช่เรียกว่า cap เรียก crop crop <laughs> บางส่วนนะครับมาจากไอซีรีส์นี้นะเดี๋ยวฟิลเปิดให้ทุกคนดูไปพร้อมๆกันกันเลยนะครับ
Important, but which package is your protein coming in is the better question to answer. The plant-based protein versus the animal protein, which package is going to help the body overcome inflammation and help the body to recover?
เห็นไหมเขา เขาบอกเลยว่ามัน มันมีเรื่องของการอักเสบที่แตกต่างกัน
In animal products, you're getting protein packaged with inflammatory molecules like
เนาะ inflammation เห็นไหมอันนี้เมื่อเรากินโปรตีน
endotoxins and
จากสัตว์เข้าไป
iron. When we consume
โปรตีนจากสัตว์มีผลต่อลำไส้
animal products, it also changes the microbiome, the bacteria that live in our gut.
ครับมากเลยนะ ครับ
And the bacteria Species that have been shown to promote inflammation overgrow and begin
อ่ะ stop ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่านักวิทยาศาสตร์เนาะเขาบอกเลยว่าโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมีผลกระทบต่อระบบนิเวศลำไส้เนาะหรือเรียกว่า microbiome นะครับนะครับหรือเราเรียกกันไบ ไบโอไม microbiota อะไรเงี้ยนะครับก็คือเป็นพวก จุลินทรีย์เนาะที่ที่อยู่ในลำไส้ในลำไส้เราก็จะมีทั้งจุลินทรีย์ที่ดีและไม่ดีนะจริงๆแล้วลำไส้มันก็จะรักษาสมดุลของจุลินทรีย์เนาะแต่การทานบริโภค animal นะครับโปรตีนเนี่ยในในปริมาณที่มหาศาลเนี่ยมันทำให้จุลินทรีย์ในลำไส้เราเสียสมดุลไปนะครับนะ
to produce inflammatory mediators like T M A O.
นะ ที เอ็ม เอ โอ เห็นไหม
The study that showed that a single hamburger impairs blood flow also showed that it can increase measures of inflammation by seventy percent. In the arteries, inflammation reduces blood flow. In muscles and joints, it can increase soreness and delay recovery.
In plant-based protein, you're getting
อ่าแต่
protein that's packaged
เนี่ยแล้วเขาก็เทียบให้ดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทาน plant based protein มันมีข้อดีมากกว่าแค่ใยอาหารนะครับมันเรื่องของนะครับตัวลำไส้ด้วย
antioxidants, phytochemicals, minerals, and vitamins that are gonna reduce inflammation, optimize the
นะมี antioxidant เขาใช้ว่า reduce inflammation นะครับ optimize แปลว่าการทาน plant based เนี่ยจริงๆแล้วมันช่วยลดการอักเสบด้วยนะ
microbiome, optimize blood supply, and optimize your body's performance.
และ optimize ก็คือมันช่วยนะครับในเรื่องของการ performance เนาะหรือนะครับอ่าเขาเรียกว่า อ่า ส่งเสริมในเรื่องของอ่าตัว <coughs> blood supply นะครับของของร่างกายด้วยนะครับ body performance ด้วยนะครับสำหรับนักกีฬาอย่างเงี้ย
The antioxidants Doctor Stoll was talking about are found almost entirely in plants, which have, on average, sixty-four times the antioxidant content of animal foods.
อ่าเห็นไหมอันนี้ คือเทียบ antioxidant content เนาะ plant based เยอะกว่าแน่นอนเพราะมันคือพืช
Even iceberg lettuce has more antioxidants than salmon or eggs.
เนี่ย
As a result, switching to a plant-based diet can help reduce measures of inflammation by twenty-nine percent in just three weeks.
โห เห็นไหมเขามีการวิจัยในสาม week ครับ การทานพวก plant based สามารถลดการอักเสบได้ถึงประมาณ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะอันนี้ก็คือ อันหนึ่งที่อยากให้ดูเนาะอ่ะไปกันต่อกันเลยนะ อย่างที่บอกไปครับทบทวนนิดนึงว่า อย่างที่บอกว่า animal product ก็คือเป็นพวกโปรตีนจากสัตว์อย่างเงี้ย มันมีผลกระทบต่อ microbiome เนาะในแบคทีเรียนะ ก็คือเป็น ทำให้ระบบนิเวศลำไส้เนี่ยเสียสมดุลไปเนาะนะอย่างที่บอกว่าเราเราทานเนื้อสัตว์ก็ต้องทานผัก เนาะทานไฟเบอร์เนาะตักไปด้วยนะครับเนาะอย่าทานแค่แบบอกแบบกินแต่เนื้อสัตว์อย่างเดียวนะครับต้องสนใจเรื่องของวิตามินเกลือแร่เรื่องของไฟเบอร์ด้วยนะครับ อ่ะต่อไปเลยนะครับ ปึ๊บ <coughs> อ่าแล้วก็ยังพูดถึงเรื่อง antioxidant content อย่างที่ฟิวบอกไปครับว่าคำว่า antioxidant สำหรับใครที่อาจจะไม่รู้จักนะ antioxidant ก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระคำว่าอนุมูลอิสระก็คือ เวลาเราออกกำลังกายเวลาเราใช้ชีวิตและเวลาเราย่อยอาหารเนี่ยนะร่างกายเรามันเกิดอนุมูลอิสระอยู่แล้วนะครับมันก็เกิดการที่ อ่าเขาเรียกการเผาผลาญเนาะอ่าพูดง่ายๆมันเหมือนรถยนต์อ่ะเวลาเราขับรถไปข้างหน้าเนี่ยนะครับการที่จะให้รถไปข้างหน้ามันต้องเกิดนะมันจะมีเป็นของเสียออกมาเป็นไอพ่นเป็นควันออกมาถูกไหมครับจากการที่เป็นเอ่อ เป็น end product นะของของการทำงานนั้นร่างกายมนุษย์ก็เหมือนกันครับเวลาร่างกายเราเผาผลาญเราก็จะเกิดอนุมูลอิสระนะครับแต่ปัจจุบันนี้เรามีอนุมูลอิสระเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นสารพิษมลภาวะความเครียดนะครับไวรัสโควิดก็เช่นกันนะครับพวกนี้มันทำให้เราเกิดอนุมูลอิสระในร่างกายค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น การที่ antioxidant แปลว่า สามารถป้องกันอนุมูลอิสระเนี่ยนะครับใน plant based ช่วยเรื่องนี้ได้มากๆเลยนะครับ ไปกันต่อกันเลยนะครับ เนาะและที่สำคัญครับเขาบอกเลยว่า จริงๆแล้วเนี่ยมนุษย์เนี่ยนะครับ นะครับลำไส้ของมนุษย์เนี่ยถูกถูกออกแบบมาให้มีการที่แบบเขาเรียกอะไร อ่า longer processing ในการที่ในการย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อ plants นะครับไฟเบอร์ต่างๆเนี่ยที่มากคือลำไส้เรามันยาวกว่าสัตว์นะครับพูดง่ายๆเวลาสัตว์ทานอาจจะกินเนื้อกินอะไรเนี่ยแป๊บเดียวมันก็ ถ่ายออกมาแล้วถูกไหมครับแต่มนุษย์เนี่ยมันมีความซับซ้อนเนาะของระบบ นิเวศลำไส้เนี่ยเยอะมากๆนะมากกว่าสัตว์เพราะฉะนั้นการทานพืชนะเป็นหลักเนี่ยสำหรับมนุษย์ค่อนข้างที่จะมีผลที่ดีกว่าเนาะในเรื่องของการรักษาสมดุลของลำไส้ด้วยนะครับ และมีอีกข้อหนึ่งครับที่หลายๆคนชอบพูดถึงกันในเรื่องของการทานโปรตีนครับก็คือ กินโปรตีนเนี่ยโดยเฉพาะโปรตีนถั่วเหลืองโปรตีนพืชเนี่ยกินแล้วเนี่ยจะเป็นสาวไหมนะมันมีไอไอไฟโตเอสโตรเจนน่ะนะที่มันมันเฮ้ยมันคล้ายเอสโตรเจนของผู้หญิงหรือเปล่านะครับกินแล้วมันจะเป็นสาวไหมนะครับ ในในตัวซีรีส์นี้เขาสรุปมาให้ด้วยซึ่งฟิลนะครับเอาวิดีโอมาฝากทุกคนด้วยนะครับในเรื่องของไฟโตเอสโตรเจน
Estrogen.
I post a lot of my food, and if it includes any type of soy products, out of a hundred comments, you've got twenty to thirty of them saying, hey, well, I heard that soy raises estrogen levels.
เห็นไหมเห็น ไหม
Well, that's not the case.
Soy, it turns out, contains phytoestrogens, compounds that look like estrogens but can actually have the opposite effect, blocking some of our body's estrogen receptors and preventing real dietary sources of estrogen from taking hold.
อ่า
The foods that contain real estrogens are animal foods like chicken, eggs, and dairy, which can have a significant impact on our hormone levels. Simply drinking cow's milk can increase a man's estrogen levels by twenty-six percent.
โอ้ อันนี้ที่น่าสนใจตรงนี้ครับ เขาบอกว่าการที่เราทานนมวัวเนี่ยนะครับสามารถเพิ่มนะครับเอสโตรเจนในผู้ชายเนี่ยเลเวลเนี่ยมากถึง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราทานนะครับเอสโตรเจนเนาะที่มาจากพืชเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยพวกไฟโตเอสโตรเจนเนี่ยมันจะช่วยบล็อก นะครับไม่ให้เอสโตรเจนจากการทานพวก ไม่ว่าจะเป็นเนื้อนมไข่เนาะต่างๆเนี่ยนะครับเข้าไป นะครับ
From taking hold.
เข้าไปใน ในในเซลล์ของ
The foods that contain real estrogens are animal foods like chicken, eggs, and dairy,
เรานะครับ ตรงนี้เป็น ข้อมูลลึกนิดนึงนะครับ
and have a significant impact on our hormone levels. Simply drinking cow's milk can increase a man's estrogen levels by twenty-six percent in just one hour, while dropping their testosterone levels by eighteen percent. Another hormone strongly connected to diet is cortisol, a stress hormone linked to reduced muscle mass and increased body fat. Research has shown that people who replace animal foods with high-carbohydrate plant foods experience an average drop in cortisol levels of twenty-seven percent.
อันนี้คือจุดอีกหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่าคนที่กินนะครับคาร์โบไฮเดรตเนาะเป็นเป็นออร์แกนิกเนาะก็คือแบบว่ามีความเป็น natural carbohydrate นะครับก็คือแบบพวกอะไรอะเอ่อพวกคาร์โบไฮเดรตหรือแป้งที่ไม่แปรรูปนะครับ process น้อยที่สุดอย่างเงี้ย จะช่วยลดของเรื่องของอ่า ตัว คอร์ติโซลเนาะคอร์ติโซลเลเวลก็คือฮอร์โมนที่ที่จะหลั่งในช่วงตอนเช้าเพื่อให้เรารู้สึก ไม่ง่วงรู้สึกตื่นขึ้นมานะครับเนาะตัวคอร์ติโซลเนี่ยจริงมันมันไม่ใช่ฮอร์โมนที่เลวร้ายเลยนะมันเป็นฮอร์โมนที่ดีนะครับแต่ว่า วิถีเขาเรียกว่ากิจวัตรประจำวันของมนุษย์ในสมัยนี้เนี่ยนะทำให้ฮอร์โมนพวกนี้ทำงานผิดปกติไปนะครับ เนาะมันเลยเสียสมดุลกันไปนะครับคอร์ติโซลก็เลย มันก็มีบทบาทที่ทำให้เรามีความเมื่อก่อนเราจะคิดว่ามันทำให้เราเครียดนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีข้อดีของมันนะในตัวฮอร์โมนนะครับ โอเคนะไปกันต่อกันเลยนะครับ ทีนี้ ก็แน่นอนครับเราดูแต่ซีรีส์อย่างเดียวก็ไม่ได้เนาะฟิลก็ได้โอกาสไปศึกหาข้อมูลเพิ่มเนาะจากดรอีลิกเนาะดรอีลิกก็เป็นกูรูนะเป็นดรที่ทำ YouTube Channel ที่คนตามเป็นหลักล้านเลยนะครับ เขาก็พูดถึง The Game Changer ครับในการที่ในความคิดเห็นของเขาเนาะจริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่บอกครับว่าอย่างที่ฟิลเล่าไปมันมันเป็น fact ทั้งหมดเนาะที่มีงานวิจัย paper อ้างอิงนะครับแต่ดรดรอีลิกเนี่ยเขาก็บอกเลยว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็ต้อง balance กันนะครับเพราะว่า ดูจากฝั่งซ้ายก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยข้อดีของการทานวีแกน เนาะ อ่ามันก็มันก็มีนะครับข้อดีของการทาน animal นะครับก็คือการทานเนื้อสัตว์เนี่ยก็มีนะครับคือถ้าเอาสรุปง่ายๆเนี่ยนะครับที่คุณหมอบอกว่าถ้าเราไม่ทานเนื้อสัตว์เลยนะครับ สิ่งที่เราจะเสียไปก็คืออย่างแรกคือเรื่องของการที่อาจจะไม่ได้รับพวกซิงค์นะครับไอ พวกสังกะสีนะครับแคลเซียมที่มันเพียงพอจากพืชนะครับและอย่างที่สองคือ ดี เอช เอ อันนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะพบนะมันก็คือน้ำมันปลานะครับ ดี เอช เอ อี พี เอ พวกนี้ส่วนใหญ่เราเราจำเป็นต้องใช้ทุกวันเนาะมันเป็นกรดไขมันที่สำคัญของร่างกายนะครับในการสร้างฮอร์โมนซึ่งถ้าเราไม่ทานสัตว์เลยไม่ทานปลาเลยนะครับโหน้ำมันปลาเราก็จะไม่ได้เลยนะ ดี เอช เอ เราก็จะต่ำมากนะครับเพราะพืชมันไม่มี ดี เอช เอ ไงนะครับ และอันที่สามก็คือเรื่องของวิตามิน บี สิบสอง ครับนะครับจริงๆเนี่ยสำคัญมากๆครับ บี สิบสอง ส่วนใหญ่เราจะพบในสัตว์เนาะนะนะครับอย่างที่บอกไปนะครับแต่อย่างที่บอกถ้าเราไม่ทานเนื้อสัตว์เลยนะครับแม้แต่ไข่ต้มก็ไม่ทานเนี่ยอันนี้เราอาจจะทำให้เราขาดวิตามิน บี สิบสอง นะครับวิธีการแก้คือเราอาจจะต้องกิน supplement หรือกินอาหารเสริมเพิ่มนะครับเนาะก็คือ B รวม บี สิบสอง เนี่ยนะครับและอันอีกอันหนึ่งก็คือวิตามิน D นะครับวิตามิน D ก็แน่นอนก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจาก เนื้อสัตว์ก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าหลักๆก็มีอยู่ในพืชแหละนะแต่คุณหมอเขาก็บอกว่ามาจากแสงแดดเนาะเราก็ต้องมีออกการออกไปตากแดดด้วยนะครับ เนาะแต่ที่สำคัญครับ นะก็คือเอ่อในการทานเนี่ยนะครับเราก็ควรทานอย่างสมดุลอย่างที่ฟิวบอกไปเห็นไหมเราจะเห็นว่าคุณหมอเขายังบอกว่าเฮ้ยให้ stay healthy keto นะมาบวก ไอ เอฟ เห็นไหมครับเขาก็บอกไว้นะครับ เนาะสุดท้ายเราก็ต้อง balance ครับว่าไม่ว่าจะเป็นการทานโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเนาะแล้วก็สมดุลวิตามินเกลือแร่อาหารห้าหมู่นะครับถ้าพูดง่ายๆ นะครับนะเพราะฉะนั้นถ้า เรื่องคาร์โบไฮเดรตเนี่ยที่เขาบอกไปเนี่ยเราก็ต้องดูก็จะเป็น low carb diet ด้วยนะเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคาร์โบไฮเดรตที่เราทานเราคงไม่ได้ไปทานแบบเอาข้าวโอ๊ตมาจากต้น ต้นโอ๊ตอะไรเงี้ยโหมันยากเกินส่วนใหญ่เราก็จะกินในเวอร์ชันที่มันแปรรูป process มาแล้วประมาณ สองถึงสาม ขั้นตอนเพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถ process น้อยที่สุด นะสำหรับพวกคาร์โบไฮเดรตนะหรือแป้งเนี่ยนะครับกินผลไม้เป็นลูกๆกินข้าวที่เป็นข้าวกล้องอะไรพวกนี้จะค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ อ่ะไปกันต่อกันเลยนะครับทีนี้อ่ะฟิวก็จะสรุปขมวดให้ฟังนะครับพอดีฟิวก็เคยทำอีบุ๊กเอาไว้นะครับเป็นอีบุ๊ก Lean Faster นะครับสำหรับ ซี อี โอ สำหรับผู้ประกอบการที่ไม่มีเวลานะครับเช่นคุณเลยนะครับฟิวก็อนุญาตเปิดให้ดูเนาะอ่ะก็ขอข้ามไปเรื่องของโปรตีนเห็นไหมจริงๆแล้วเนี่ย ในการที่ใครๆอยากลดน้ำหนักเนาะจริงๆแล้วหลักแรกคือการทานโปรตีนเนาะก็ อธิบายสั้นๆแหละเนาะว่าโปรตีนเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือ นะครับถ้าเราทานจากสัตว์ อย่างเดียวนะครับการทานโปรตีนจากสัตว์เนี่ยมันจะได้กรดอะมิโนเนี่ยบางชนิดเท่านั้นนะครับเนาะอ่าก็คือ เนื้อสัตว์เนี่ยทำให้เราสร้างกรดอะมิโนได้ประมาณสิบเอ็ดชนิดแต่มันยังมีกรดอะมิโนที่จำเป็นอีกเก้าชนิดครับ เนาะที่ เขาเรียกอะไรอ่ะ เอ่อ มันมันจำเป็นต้องทานจากพืชอ่ะนะครับรวมถึงถั่วธัญพืชต่างๆด้วยนะครับ เนาะเนี่ยนะครับแล้วก็โปรตีนเราต้องการต่อวันเท่าไหร่นะครับก็สรุปเป็นตัวเลขง่ายๆให้ดูเนาะเร็วๆแล้วกันนะครับว่า อาจะเห็นได้ว่าถ้าเราไปฟังหลายๆคุณหมอเนี่ยในใน YouTube ใน Google เนี่ยก็จะเห็นว่ามีตั้งแต่ ศูนย์จุดหก จนกระทั่งสองกรัมนะครับแต่ถ้าเอาแบบละเอียดก็คืออย่างอย่างเอ่ออย่างแน่นอนครับ ก็คือโปรตีนเนี่ย หนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัวหนึ่งกิโล นะครับสำหรับคนปกติเนาะสำหรับผู้ใหญ่เนี่ย ศูนย์จุดแปด กรัมครับต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลนะครับสำหรับผู้ใหญ่ที่ตั้งครรภ์ก็ต้องการ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลบวก ยี่สิบ กรัมเข้าไปนะครับ เนาะอย่างวัยรุ่นเนี่ย หนึ่งจุดสอง กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลเนาะสำหรับใครที่ลดน้ำหนักนะครับย้ำเลยนะครับ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลนะครับ คือถ้าร่างกายเรามีการที่บาดเจ็บของกล้ามเนื้อเยอะเช่นใครที่ออกกำลังกายหนักๆนะครับ ใครที่ต้องการลดน้ำหนักเนี่ยก็คือมันกินน้อยลงใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นการโฟกัสการทานไฮโปรตีนเนี่ยสำคัญมากๆเลยนะครับ เนาะแต่อย่างที่ฟิวบอกไปอันนี้ก็จะเป็นรูปให้ดูนี่ต้องขอบคุณรูปนะครับรูปสวยๆนะจากทางเอ่อเป็นข้อมูลจากทางเพจ Nutrilite นะครับ นี่เห็นไหม เนาะอ่ะฟิวก็เคยทำอินโฟกราฟิกครับ สรุปเอาไว้เนาะแบบเอาไว้ดูเองนะครับแต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับก็คืออย่างที่บอกว่าข้อดีของโปรตีนสัตว์กับโปรตีนพืชเนี่ยนะมันมีจุดที่แตกต่างกันแน่นอนครับเราจะทานโปรตีนจากสัตว์อย่างเดียวมันก็อาจจะมีผลต่อลำไส้นะครับนะอาจจะมีเรื่องของกลุ่มเนื้อแดงเนาะอาจ อาจจะมีความเสี่ยงเพิ่มของมะเร็งลำไส้นะครับเพราะก็การทานจากสัตว์อย่างเดียวก็อาจจะทำให้เราอ้วนง่ายเนาะเพราะในสัตว์ก็จะมีเป็น animal fat นะครับในปริมาณที่มากเกินไปก็ ทำให้เราเนี่ยมีการอักเสบในร่างกายเยอะเหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่สำคัญคือร่างกายเราจะแก่เร็วนะครับถ้าใครที่ทานเนื้อสัตว์อย่างเดียวนะครับเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องทานพืชนะครับเอาแบบง่ายๆก็คือนะครับพืชและสัตว์เนี่ยอย่างละครึ่งๆแล้วกันนะครับสมดุลสุดๆนะไม่มีใครโกงกันได้นะครับ เนาะเพราะถ้าจะทานจากพืชอย่างเดียวสำหรับใครที่กินมังสวิรัติกินแบบเป็นวีแกนนะครับ vegetarian แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณก็ต้องระวังว่าจะขาดวิตามิน บี สิบสอง นะครับแล้วเราก็ต้องกิน supplement เพิ่มนะครับ เนาะนะครับแล้วก็มันก็ทำให้เราขาดอย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นพวกอะไรอะโครเมียม iron นะครับซึ่ง นั่นแหละมันสุดท้ายเนี่ยสายกลางดีที่สุดก็คือ balance กันนะทั้งสอง นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรตีนสัตว์โปรตีนพืชละกันนะอย่างฟิวเองเนี่ยฟิวก็จะ balance นะสองอย่างนี้ นะครับเอาไว้นะครับ นะอ่ะก็คือนี่เลยนะครับ balance อย่างละครึ่งครึ่งละกันนะครับอ่าเนี่ยนี่ก็จะเป็นซอสจาก The The Longevity Solution นะครับที่ที่เอามาจากหนังสือเนาะ Longevity ของดอกเตอร์เจสันฟังนะครับ เนาะแล้วก็อีกอันนึงครับที่อยากจะให้ดูนะครับก็คือนี่เลยนะครับคือเองเนี่ยปกติเนี่ยถ้าในชีวิตประจำวันของเราเนาะ โปรตีนแบบนี้ อ่านะครับ อ่าก็แน่นอน มันเป็นโปรตีนที่ ฟิวเอาไว้ทานบ่อยๆนะครับในในทุกๆวันเอานะครับ โอ้ยเดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเคปึ๊บ อ่านะครับ stop นิดนึงอ่ะอันนี้ก็จะเป็นโปรตีน plant based ครับที่ฟิวใช้กินควบคู่กับ animal protein ก็คือในวันหนึ่งฟิวก็จะทานเป็นพวกอ่าน่าจะมีทั้งไก่ มีทั้งปลา มีทั้งไข่ ส่วนใหญ่ฟิวจะโฟกัสที่ไข่ไก่เป็นหลัก นะครับ เพราะว่ามันทานง่ายทำง่ายด้วยนะ แล้วก็ได้โปรตีนเยอะมากนะครับ นะ นะครับ อ่าจริงๆแล้วเนี่ยเออฟิวลืมไปว่ามันจะมีภาพโปรตีนเนาะให้ดูนะครับแบบนี้นะครับ นี่เลยการทานปริมาณโปรตีนเนาะ ถ้าดูง่ายๆก็คือในหนึ่งมื้อเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยในในจานอาหารเนาะเราควรจะมี นะครับ อ่าโปรตีนเนี่ยอย่างน้อยหนึ่งฝ่ามือนะครับเวลาทานเนาะก็คือหนึ่ง หนึ่งฝ่ามือฝ่ามือเลยฝ่ามือตัวเองนะครับ ให้มันได้ sizing เนี่ยเต็มฝ่ามือเลยถ้าเราเอาตัวชิ้นโปรตีนมาวางไม่ว่าจะเป็นอกไก่ไข่ต้มต่างๆนะครับฟิวก็จะมีภาพให้ดูแบบนี้เห็นไหม อ่าไข่หนึ่งฟองมีโปรตีนประมาณ หกถึงแปด กรัมนะครับเนาะหกกรัมนะเอาเอาเซซะประมาณนี้อกไก่หนึ่งชิ้นนะครับชิ้นเท่าประมาณฝ่ามือได้โปรตีนประมาณยี่สิบกรัม เพราะฉะนั้นสมมติวันนี้ฟิลหนักเจ็ดสิบ วันหนึ่งถ้าเราปกติในการดูแลตัวเองเนี่ยก็ต้องกินโปรตีนประมาณเจ็ดสิบกรัมต่อวันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังไม่ได้มาฟังนะครับ YouTube นะครับ อี พี นี้นะเราจะ กินโปรตีนไม่เคยถึงกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับจะได้นะ เลือกทานโปรตีนอย่างนะครับอย่างแบบ ถูกต้องเนาะเนาะอ่ะแต่ถ้าจะให้ฟิลไปกิน plant-based นะแน่นอนครับอย่างที่บอกไปว่า มันไม่ได้ง่ายไม่ได้สะดวกเลยจะต้องมานั่งเคี้ยวถั่วกินโอ้โหนะ lentil นะครับหรือจะเป็น black bean หรือจะเป็นนะครับอ่าพวก peanut ต่างๆเนาะนะถั่วลูกไก่อย่างเงี้ย มันบางหลายๆขั้นหลายๆคนอาจจะทำได้แต่ว่าส่วนตัวฟิวเองเนี่ยมันมันมันยากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ฟิวใช้เป็นตัวแก้ไขนะฟิวก็คือฟิวก็จะทานเป็นตัวตัวเขาเรียกว่า เขาใช้คำว่า all plant นะครับ all plant protein เนาะก็คือเป็นโปรตีนจากพืช นะครับที่ สกัดมาแล้วแล้วกันนะครับก็เรียกว่าเป็น plant based protein ที่ฟิวเองชอบเพราะว่ามันมีโปรตีนจากสามถั่วนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากหาข้อมูลเพิ่มเติมเนาะก็สามารถกดนะครับที่ description ด้านล่างนี้ได้นะฟิวก็จะลง description เอาไว้เนาะในเรื่องข้อมูลของ plant based protein ก็สามารถไปตามดูศึกษากันต่อแล้วก็สามารถกดซื้อได้ด้วยนะครับนะนะฮะ อ่ะโอเคนะครับ เนาะอ่ะแน่นอนครับอ่ะนี่ก็ จะเขียนไว้เลยเนาะเรียบร้อยอ่ะ นะครับ โอเคแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่าการทานโปรตีนจริงๆแล้วอย่างที่บอกว่าวันนี้อยากให้ทุกคนไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับจริงๆมันมีคลิปมากมายเนาะในในใน Google ใน YouTube นะครับเรื่องโปรตีนแต่ฟิวเองก็อาจจะมาสรุปนะครับให้เข้าใจกันมากขึ้นแล้วกันว่าการทานโปรตีนควรจะทาน balance กันนะครับเพราะว่านี่คือสิ่งที่ ถ้าคนที่ไม่ได้เรียนทางด้านโภชนาการมาเลยเนี่ยเราก็จะโฟกัสแต่ทานโปรตีนสัตว์อย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญในการอายุยืนคือคือการเดินทางสายกลางครับการ balance กัน นะครับเพราะฉะนั้นครับ มันคือสิ่งที่ สำคัญมากๆเนาะในช่วงวิกฤตแบบนี้นะครับแต่นี่สำคัญครับสำหรับใครนะครับที่ชอบลืมทานโปรตีนนะฟิวเชื่อว่ามีหลายๆคนในห้องนี้นั่นจะลืมทานโปรตีนกันบ่อยนะครับแน่นอนครับ นะครับฟิวเองเนี่ยก็จะใช้วิธีการเตือนตัวเองนะด้วยการจดครับ นะครับเพราะว่าการจดนะครับจะทำให้เราเนี่ยนะครับสามารถที่จะ จดจำนะครับเป้าหมายในแต่ละวันของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นการทานโปรตีนการมี to do list นะครับนะการมี checklist ต่างๆการทานน้ำนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัว planner ครับที่เป็น product อีกอย่างหนึ่งครับที่นะครับฟิลทำออกมาใช้งานเองครับแต่ว่ารู้สึกว่าเออถ้าเราทำออกมาเพื่อจำหน่ายด้วยน่าจะเป็นประโยชน์นะไม่มากก็น้อยก็สามารถไปดูเพิ่มเติมได้ที่นะครับ อ่า ไอ จี นะครับ KODmindset นะครับเช่นเคยนะครับสามารถ เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะแล้วก็ไปไล่รับแรงบันดาลใจดีๆประจำวันได้นะครับ ที่ ไอ จี นะครับอ่านะครับยังไงฝากไปกด follow ไอ จี ด้วยสำหรับใครที่อยากได้ตัว Planner นี้ดูข้อมูลเพิ่มเติมได้กดที่ description ข้างล่างเช่นกันครับผมนะครับแล้วก็สำหรับนะครับ ใน อี พี นี้ก็อยากฝากให้ทุกคนครับนะครับทานโปรตีนให้เพียงพอต่อวันครับแล้วก็เราจะได้ stay healthy stay stronger เนาะสู้กับโควิดนะไม่ว่าจะกี่สายพันธุ์ที่เรากำลังจะเจอนะครับเนาะแล้วสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับคลิป มาเล่าสู่กันฟังง่ายๆแบบนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดติดตามนะครับ KODmindset ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับนะสำหรับใครที่ฟังบนพอดแคสต์ก็กดที่ description นะนะครับมา ดูที่ YouTube ได้ด้วยเช่นกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับฟิลแบบนี้นะครับในทุกๆวันพุธสองทุ่มตรงนะครับ เนาะ เราต้องต้องบอกก่อนเลยว่าอ่า อี สัปดาห์นี้เลทนิดหนึ่งแต่ไม่เป็นไรสัปดาห์หน้าจะตรงเวลากว่านี้แน่นอนนะคุณผู้ฟังนะครับแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับทุกคน